ความสุขกับความรวย คุณอยากได้อะไรคะ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เสาหลักของความสุขในชีวิต สวัสดีค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องความสุขในชีวิตนะคะ ในบทความนี้เขาได้แบ่งปัน4เสาหลักของความสุขในชีวิต โดยคุณพศิน อินทรวงศ์ค่ะ 4เสาหลักของความสุขในชีวิต มี4อย่างนะคะ ใจของเรา ร่างกายของเรา การงานของเรา ความสัมพันธ์ของเรา ใจ ร่างกาย งาน และความสัมพันธ์ค่ะ ใจที่ดีคือใจที่เบาสบาย ไม่คิดมาก หนักแน่น ไม่คิดในเชิงลบ เป็นการคิดในเชิงบวก และข้อสำคัญประกอบด้วยความเมตตากรุณาด้วยนะคะ ร่างกายที่ดีก็คือสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ทนต่อแรงเสียดทาน ฟื้นตัวได้เร็ว ใช้งานได้ดี ไปตามวัยค่ะ การงานที่ดีก็คือการงานที่เรามองเห็นคุณค่า สนุกสนาน ท้าทาย ทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตได้ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ และนำไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพได้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีคือภาวะที่เรารู้สึกสบายใจ ผ่อนคลาย เป็นตัวของตัวเองได้เมื่ออยู่ร่วมกันค่ะ ทางนี้บุคคลใกล้ชิดที่สุดก็คือคนในครอบครัวของเรานะคะ ถัดไป เพื่อนค่ะ เพื่อนร่วมงาน ร่วมสังคม ไล่เรียงเป็นลำดับไปค่ะ จากวงรอบนี้ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานกำลังใจหลายอย่างในชีวิตของเราเลยค่ะ เสาหลักทั้ง4นี้ ใจ ร่างกาย การงาน และความสัมพันธ์ หากเป็นไปได้ก็ควรให้ความสำคัญ หากเสาใดเสาหนึ่งมีปัญหาแล้วก็ผุกร่อนไม่แข็งแรง ก็ไม่ควรจะหนีปัญหา ปล่อยทิ้งไว้เนิ่นนานนะคะ สมควรหันมาให้ความสำคัญ ฟื้นฟูอย่างจริงจัง ยิ่งดูแลเสาหลักทั้ง4ของชีวิต ใจ ร่างกาย การงาน และความสัมพันธ์ของเราค่ะ ดูแลได้ดีเท่าไหร่ ความสุขในชีวิตของเราก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่าลืม สี่เสาหลักของเรานะคะ สี่เสาหลักแห่งชีวิตที่มีความสุข ใจของเรา ร่างกายของเรา การงานของเรา ความสัมพันธ์ของเรา ทั้งสี่เสาหลักนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast